ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็มีแนวทางที่ดีๆเนาะค่ะของคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะได้ส่งมาให้ด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องหลังจากแตกแปดศูนย์ห้าเต็มๆเนาะค่ะได้เฉียดล้านเด้อพี่น้องค่ะมือนี่ก็ได้ส่งมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วหรือเข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้เด้อค่ะพี่น้องเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็บ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้องก็เข้าไปรับชมรับฟังเลยเนาะค่ะว่าแม่น้ำเดือน ให้แนวทางเด็ดเด็ดขนาดไหนเนาะค่ะพี่น้องเข้ามารับชมรับฟังเลยค่ะ
แนวทางของงวดวันที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะของคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้องก็ได้แตกเนาะค่ะ แปดศูนย์ห้าเนาะค่ะแล้วก็ห้าศูนย์ที่คุณแม่ให้ตองวัดเนาะค่ะสามตัวที่คุณแม่โทรมา ช่วงโค้งสุดท้ายเนาะค่ะมีสองห้าศูนย์ สองห้าสามเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็แปดห้าสามแล้วก็แปดศูนย์ห้าเนาะค่ะแตกตรงๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี้เนาะค่ะคุณแม่ก็ได้ให้แนวทางมาแล้วเด้อค่ะพี่น้องบ่ว่าเลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะพี่น้อง บ่ว่าเลขวิ่งเงินแสน หลักสิบ ล่างเนาะค่ะพี่น้องก็ได้มาแล้วเด้อค่ะพี่น้องเลขวิ่งหลักสิบล่างเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สูตรสองค่ะกับเข่าตลอดคือกันเนาะค่ะมือนี้คุณแม่นำเดียนก็ให้มาแล้วเนาะค่ะทั้ง เลขล่าง สูตรสองแล้วก็เลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะก็ได้ให้มาแล้วแล้วก็จับคู่ให้อีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะจับคู่ล่างให้อีกเด้อค่ะพี่น้องค่ะจับคู่บนล่างให้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่แน่ๆนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็อย่าลืมรอติดตามทางช่องคองพารวยไว้โค้งสุดท้ายเนาะค่ะคุณของคุณแม่นำเดือนนี่เด็ดขนาดเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้ามารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะพี่น้องว่าแนวทางของคุณแม่นำเดือนวันที่สิบหกธันวาคมนี้จะเป็นตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะพี่น้อง เลขวิ่งเงินแสน ก็ได้มาแล้วด่วนๆเนาะค่ะพี่น้อง เลขวิ่งเงินแสน แล้วก็สูตร นั่นเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็สูตรสำหรับ แนวทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หลักสิบล่างเนาะค่ะพี่น้องเลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะแล้วก็สูตรสองวิ่งล่างอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะได้มาแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะได้มาแล้วเด้อค่ะเด้อได้มาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะแนวทางของคุณแม่นำเดือนเนาะค่ะพี่น้องได้โทรมาให้ด่วนๆเนาะค่ะ แอดก็เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะของวันที่สิบหกเนาะค่ะพี่น้องสิบหกธันวาคมเนาะค่ะ ค่ะของคุณแม่น้ำเดือนนี่เนาะค่ะโค้งสุดท้ายอีกรอโค้งสุดท้ายอีกเด้อพี่น้องรอฟันธงโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ สิบหกธันวาคมเนาะค่ะ หกห้า แม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แม่น้ำเดือน แม่น้ำเดือนเนาะค่ะ ค่ะ อันนี้ต่องวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่องวดเลยเนาะ ค่ะรอโค้งสุดท้ายอีกเนาะค่ะพี่น้อง รอโค้งสุดท้าย ค่ะ ของคุณแม่น้ำเดือนนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะของคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะ วิ่งเนาะค่ะพี่น้อง วิ่งบนนี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ บน บนนะคะบน วิ่งเนาะค่ะพี่น้องบนวิ่ง เก้ากับเจ็ดเด้อพี่น้องค่ะบนวิ่งเนาะค่ะอันนี้เป็นจับคู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ บนวิ่ง เก้ากับเจ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะจับคู่ อันนี้บนวิ่งเก้ากับเจ็ด ค่ะ จับคู่นะคะ เก้าเจ็ดนะคะ สองเจ็ดเด้อพี่น้อง ก็มา สี่เก้านะคะอันนี้บนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะล่าง วิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ล่างวิ่ง หกกับสามเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะคุณแม่จับคู่ให้พร้อมนะคะพี่น้อง คุณแม่จับคู่ให้พร้อมเลยค่ะ คุณแม่น้ำเดือนจับคู่ให้พร้อมเลย ค่ะ คุณแม่จับคู่ให้พร้อมเลยเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ แนวทางของคุณแม่เนาะค่ะพี่น้อง ของคุณแม่น้ำเดือนเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะ แล้วจะมีเนาะค่ะพี่น้องค่ะจะมี เลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะพี่น้องเลขวิ่งเงินแสน ค่ะได้แอดจะทำให้เนาะคุณแม่ได้ให้มาบอกพร้อมๆกันเลยเนาะค่ะแอดก็จะทำเป็นคลิปเดียวกันกับของคุณแม่นำเดือนเลยแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สิบหกเนาะค่ะสิบหกธันวาคมเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสิบหกธันวาคมหกห้า หลักสิบล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เลขวิ่งเนาะค่ะ เลขวิ่ง เงินแสนเนาะค่ะ ค่ะเลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะพี่น้องอันนี้หลักสิบเนาะค่ะพี่น้องหลักสิบล่างค่ะ หลักสิบล่าง หลักสิบล่างเด้อค่ะพี่น้อง หลักสิบล่างนะคะ หลักสิบล่าง ค่ะ อ้าว เลขวิ่งเงินแสน เลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะพี่น้อง มาเน้นๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง เลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะมา สองกับสามนะคะพี่น้องค่ะเลขวิ่งเงินแสนนะคะ ค่ะ สิบร่างนะคะพี่น้องค่ะ สิบร่างสูตรสองเนาะค่ะพี่น้องสูตรสองเนาะค่ะ สูตรสองวิ่งเงินวิ่งล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะอันนี้สูตรสองเด้อค่ะพี่น้องสูตรสองเนาะค่ะวิ่งล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะ วิ่งล่างอย่างเดียวเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้สูตรสองเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะคุณแม่ก็ได้เอามาฝากพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะสูตรสองนี้เนาะค่ะจะไม่เคยพลาดเลยนะคะสูตรสอง สูตรสองมีหกมีแปดเนาะค่ะ มีหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้องก็เอาไปจับมีตัวเด็ดตัวดีกับไปจับก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะแนวทางของคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้มาแล้วด่วนๆเนาะค่ะ ได้มาแล้วนะคะของคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะ <coughs> สิบหกเนาะค่ะสิบหก ธันวาคมหกห้าเนาะค่ะพี่น้องแม่น้ำเดือนนะคะบนวิ่งเนาะค่ะพี่น้องเก้ากับเจ็ดเนาะค่ะจับคู่เก้าเจ็ด สองเจ็ดสี่เก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะล่างเนาะค่ะล่างวิ่งหกกับสามเนาะค่ะจับคู่สามหกหกสามคุณแม่กลับให้พร้อมเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็หกแปดแปดหกเนาะค่ะแล้วก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะที่คุณแม่ได้บอกได้เน้นให้เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะอันนี้เนาะค่ะ ก็รอโค้งสุดท้ายเองนะคะอันนี้สิบหกธันวาคมนะคะเลขวิ่งเงินแสนนะคะคุณแม่ให้มาแล้วหลักสิบล่างเนาะค่ะเลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะมาสองกับสามเด้อค่ะพี่น้องค่ะสองกับสามเนาะค่ะสู่สองวิ่งล่างนะคะมาหกมาแปดมาหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มาแล้วที่พี่น้อง เอฟ ซี รอคอยแนวทางของคุณแม่น้ำเดือนเนาะค่ะได้มาแล้วเด้อค่ะได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แล้วเนาะค่ะบ่ว่าสูตรเงินแสนบ่ว่าสูตร สองวิ่งล่างเนาะค่ะก็ได้มาแล้วเนาะค่ะแล้วแม่น้ำเดือนก็ได้จับ คู่บนล่างให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเลยเด้อค่ะงวดที่แล้วนี่ของคุณแม่เนาะค่ะเข้าแบบเต็มๆเลยโค้งสุดท้ายเนาะค่ะแปดศูนย์ห้าเนาะค่ะแต่ห้าศูนย์นี่คุณแม่ให้ตั้งแต่ต่องวดเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วโค้งสุดท้ายคุณแม่โทรมาให้อีกเนาะค่ะ สองห้าศูนย์แล้วก็สองห้าสามเนาะค่ะแล้วก็ แปดศูนย์ห้าเนาะค่ะที่โทรมาให้แอดเอามาโค้งสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะรอบนี้เนาะค่ะพี่น้องก็รอติดตามรับชมทางช่องคองพารวยไว้นะคะพี่น้องค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะนี่ค่ะมาแล้วเนาะค่ะอย่าพลาดเด็ดขาดเนาะค่ะสำหรับสายวิ่งสายหลุดเนาะค่ะสำหรับสูตรวิ่งเงินแสนเนาะค่ะหลักสิบล่างอย่างเดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มีอยู่สูตรวิ่งเงินเลขวิ่งเงินแสนเนาะค่ะมาสองกับสามนะคะสูตรสองวิ่งล่างนะคะมาหกมาแปดมาหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะก็ขอขอบคุณคุณแม่นำเดือนหลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ในวันที่สิบหกธันวาคมนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณคุณแม่นำเดือนหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เขามาแล้วหรือเขามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งไว้เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ